เดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการใช้รุ่น vision กัน
คนกดเข้ามาใน Setting เพื่อทำการเชื่อมอินเทอร์เน็ต
พอเราเชื่อมอินเทอร์เน็ตเสร็จแล้วเนี่ยบางครั้งมันจะ pop up มีอัปเดตขึ้นมานะคะ ทุกคนสามารถกดอัปเดตแล้วก็รอให้มัน run ได้เลยจากนั้นห้ามปิดเครื่องนะคะ แล้วก็หลังจากอัปเดตเนี่ยสามารถดูหนังได้เลย
สมมติถ้าเป็นตัว Netflix เนี่ยทุกคนมาที่ Netflix ตัวสีขาวอันนี้นะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Netflix ที่เอาไว้ใช้ผ่านตัวรีโมทนะคะ ส่วนตัว Netflix สีดำที่อยู่หน้าปุ่มโฮมเนี่ยจะใช้กับตัวเมาส์นะคะ แต่ตัวสีขาวเนี่ยจะใช้กับตัวรีโมทได้เลย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ตัว Disney ของประเทศไทยเนี่ยจะเป็น Disney ที่ชื่อว่า Disney Hotstar เท่านั้นนะคะ จะโหลดผ่านตัว App Store ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็วิธีการ cast ผ่านมือถือนะคะ เราจะเอาภาพจากมือถือเนี่ยฉายขึ้นหน้าจอ วิธีง่ายๆ คือทุกคน make sure ว่าตัว Wi-Fi ของตัวโปรเจคเตอร์เนี่ยเป็นตัวเดียวกันกับตัวที่อยู่ในมือถือนะคะ ก็คือเป็นตัวนี้ นี่นะ นี่คือของตัวโปรเจคเตอร์ แล้วก็อันนี้คือของมือถือของเรา หลังจากนั้นทุกคนกด Control Center นะคะ แล้วก็กด Screen Mirroring แบบนี้ได้เลยสามารถเข้า YouTube แล้วก็ นี่ ภาพทุกอย่างนะคะที่อยู่ในมือถือของเราเนี่ย ก็จะโชว์ไปที่ตัวเครื่องโปรเจคเตอร์เลยนะคะ แบบนี้จะดูหนังหรือจะดู MV ดูวิดีโอเนี่ย แนะนำให้ใช้แอปพลิเคชันที่อยู่ในตัวเครื่องเลยนะสำหรับใครที่อยากเชื่อมตัวคอมพิวเตอร์นะคะ ทุกคนกดเข้าไปที่ Setting แล้วก็เลือกไปที่ Input Source หลังจากนั้นเนี่ยกดโหมดนะคะ เป็นโหมด HDMI นะคะ เราใส่ HDMI นะคะ ที่เราแถมไปให้เนี่ย เสียบเข้าไปตรงพอร์ตตรงนี้อีกด้านหนึ่งเนี่ย เสียบเข้าไปที่ตัวคอมพิวเตอร์ได้เลยนะคะ
ปรับผ้านุ่ม Happiness Peach Blossom ยิ่งนุ่มยิ่ง
สำหรับใครที่อยากจะขยายนะคะ ซูมเข้าซูมออกเนี่ย ก็สามารถกดที่ projection แล้วก็ซูม adjust ได้เลย สามารถซูมเข้าซูมออกแบบนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้คือมีฟีเจอร์ให้เล่นเยอะมาก ปรับ mirror ได้ด้วยนี่ตรงนี้ค่ะนี่เลือกไว้มุมห้องเนี่ยสามารถปรับตัว four point keystone แบบนี้ได้เลยนะคะ
สำหรับการรีเซ็ตในกรณีที่เครื่องกระตุกหรือ lag ทุกคนสามารถกดเข้าไปที่ Setting หลังจากนั้นกดไปที่ About นะคะ และหลังนั้นทุกคนก็จะเห็นคำว่า Factory Data Reset กด Confirm ได้เลย
แล้วก็ใครอยากเปลี่ยนภาษาก็สามารถมาเปลี่ยนได้ที่ System ตรงนี้ล่างๆหน่อยนะทุกคน